ใครๆตอนนี้ก็ได้บัตรคิวกันหมดแล้ว แถมเขาเจรจาจะไปรอบที่ 2 กันแล้ว รัฐมนตรีพาณิชย์เวียดนามบินด่วนคุยรอบที่ 2 2 คืนติดต่อกัน ภายในวันอังคารนี้ และจะไปต่อรอบที่3ไหมหรือจะจบรอบนี้ แต่อย่างน้อยก็แสดงให้เห็นว่าเวียดนามเอาจริงแก้ปัญหาเรื่องภาษีเอาให้จบๆกันไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าในสัปดาห์นี้ที่อเมริกาเนี่ยจะมีแขกจากต่างประเทศไปเยือนกันเยอะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นเวียดนามนะครับคือที่พูดถึงเรื่องนี้เพราะอะไรทราบไหมฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้า จริงๆ ก็คือตำแหน่งเนี่ยเหมือนกับรัฐมนตรีพาณิชย์ควบอุตสาหกรรมบ้านเราเนี่ยนะครับของประเทศเวียดนามเนี่ยนะครับมีชื่อว่าในเหวียนหงเย็นนะครับใน เหวียนหงเย็นขออภัยถ้าผมอ่านผิดนะเพราะมัน <laughs> เป็นภาษาเวียดนามเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า ในวันจันทร์และวันอังคารตามเวลาในอเมริกานะซึ่งช้ากว่าเราประเทศไทย1วันนี่นะฮะ ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าเป็นหัวหน้าคณะเจรจา พร้อมด้วยทีมเจรจา นะได้พาเอกชน รวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากธนาคารกลางเวียดนาม และก็กระทรวงการคลังเวียดนามเนี่ย บินไปเจรจากับทีมรัฐบาลของสหรัฐอเมริกา ที่กรุงวอชิงตันดีซีใช้เวลา 2 วันคือจันทร์และอังคารตามเวลาในสหรัฐอเมริกานะครับ นี่เป็นการเจรจารอบที่ 2 ซึ่งปรากฏว่าที่มันน่าสนใจมาเล่าเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เป็นการบินไปเจรจารอบที่ 2 หลังจากรอบแรกเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านไป อะไรครับ คือคุยรอบแรกเมื่อวันเสาร์เสร็จปั๊บต่อด้วยจันทร์อังคารบินต่อคุยรอบที่ 2 นี่ถือว่าน่าจะเป็นประเทศที่มีการคุยเพื่อที่จะตกลงเจรจาเรื่องภาษีการค้าได้เร็วที่สุด ในโลกใบนี้ก็ว่าได้แล้วนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าใครติดตามเนี่ยนะฮะลงไปอ่านข่าวของ BTimes เนี่ยก็ได้นะฮะ คือการเจรจารอบแรกของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและพาณิชย์ของเวียดนามเนี่ยพูดคุยกับหัวหน้าสำนักผู้แทนการค้า USTR มาเองเลยนะครับเบอร์หนึ่งของสำนักผู้แทนการค้าเนี่ยเขามาประชุมระดับรัฐมนตรี พาณิชย์ครั้งที่ 31 ของกลุ่มเอเปกซึ่งจัดขึ้นที่เกาะเชจูของเกาหลีใต้ ซึ่งวันนั้นที่เขาเจอกันเนี่ยคือวันที่เท่าไหร่ 17 คือวันที่ 17นะก็คือวันสุดสัปดาห์ เสร็จแล้วหลังจากคุยในวันนั้นเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็ออกมาแถลงเลยครับโอ้โหคือมันวางกรอบการเจรจาไว้สวยเลยนะแล้วก็ไปได้ด้วยนะในขณะที่หัวหน้าสำนักผู้แทนการค้าของอเมริกาในกรีเออร์นี่ออกมาบอกเองเลยนะว่ามันน่าจะส่งผลดีภายในสัปดาห์นี้ในทางบวกนะครับโอ้โหแค่นั้นเองแหละครับพอเปิดมาวันจันทร์กับวันอังคารเนี่ยทีมเวียดนามบินเลยฮะบินไปถึงวอชิงตันดีซีแล้วก็คุยกันเลยนะฮะถึงได้บอกว่าตอนนี้ทุกประเทศทั่วโลกนะครับที่กำลังจะโดนภาษีของคุณทรัมป์เนี่ยนะฮะ ต่างฝ่ายต่างก็วิ่งเข้าหาเจรจากันทั้งนั้นนะครับไม่มีนิ่งนานนะฮะเพราะว่าไม่รู้ว่าจบแบบไหนก็แล้วแต่แล้วเวลา 90 วันตอนนี้ผมนับแล้ว มันจะตรงกับวันที่ 9 กรกฎาคม นั่นหมายความว่าเหลือเวลาจากนี้ไปอีกเท่าไหร่รู้ไหม7 สัปดาห์เท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวนี้เดือนหนึ่งมันผ่านไปเร็วมากแล้วยิ่งโดนัลด์ ทรัมป์กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของอเมริกาออกมาส่งสัญญาแล้วนะฮะ ว่าโอ้โหมันเหลือตั้ง100 150 ประเทศเนี่ยคุยยังไงก็อาจจะไม่จบเพราะฉะนั้นจะมีการส่งจดหมายจากกระทรวงการคลังและกระทรวงพาณิชย์อเมริกาเนี่ยไปให้ประเทศคู่ค้าทั้งหมดที่ยังไม่ได้เจรจาซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าในรายละเอียดจดหมายจะบอกว่าอะไรแต่เหมือนส่งสัญญาณว่า คุณยังไงก็ต้องรับการจ่ายภาษีกับเราในอัตรานั้นๆซึ่งตอนนี้กำลังงงนะฮะว่าเป็นภาษีใหม่ไหมหรือกลับไปเป็นอัตราภาษีดั้งเดิมที่ประกาศไว้เมื่อ 2 เมษายนซึ่งตอนนั้นก็แพงมากๆอย่างเวียดนามนี่เขาประกาศไว้ 46% เมื่อวันที่ 2 เมษายนอย่างไทยเนี่ย 36% เมื่อวันที่ 2 เมษายนนะครับทีนี้การที่ไปเจรจาตรงนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเร็วจริงๆนะฮะแค่คุยรอบแรกวันเสาร์ 17 เสร็จปั๊บจันทร์อังคาร 20 21 คุยต่อเลยนะครับก็การเจรจาจะจบลงในสิ้นก็คือคืนนี้ตามเวลาของอเมริกาซึ่งมันตรงกับเราก็คือเป็นวันพุธวันนี้แล้วนะครับซึ่งมันก็น่าสนใจนะถ้าสมมติเวียดนามคุยแล้วตกลงกันได้โอ้โหอะไรจะเกิดอะไรขึ้นครับแสดงว่าเวียดนามมีความขยันสูงมีการต่อรองสูงมีการเข้าหาสูงนะฮะแล้วก็การเจรจาของเขาก็ต้องรีบด้วยเพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้ดุลการค้ากับอเมริกาอยู่ในอันดับต้นๆของอาเซียน นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จำเป็นต้องรีบคุยนะฮะแต่ในขณะของการคุยแบบนี้ก็แม่นะครับ สื่อในอเมริกาฮะชื่อว่า Quartz นะ Quartz เนี่ยเป็นสื่อด้านวงการธุรกิจชื่อดังของอเมริกาเนี่ยเขาก็รายงานข่าวนะฮะ เขาบอกว่าเนี่ย รายงานว่าประเทศเวียดนามเนี่ยอนุมัติโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ให้กับธุรกิจ ที่อยู่ในเครือของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ คือมันมีองค์กรหนึ่งชื่อว่า Trump Organization คือฟังดูแล้วเหมือนกับองค์กรทรัมป์อะไรอย่างนี้เป็นต้นดูแล้วเหมือนไม่น่าจะเป็นธุรกิจแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นเครือข่ายการทำธุรกิจของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับปรากฏว่าข่าวเนี่ยถูกรายงานมาโดยควอตซึ่งเป็นสื่ออเมริกานะครับว่าเวียดนามเนี่ยเขาอนุมัติโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ 1,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่คิดเป็นเงินไทยตอนนี้ก็ 49,000 ล้าน โครงการนี้เนี่ยเป็นการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เชิงบันเทิงและการค้า คือมีทั้งสนามกอล์ฟ 3 แห่งนะครับ มีเรียกว่าเป็นสนามกอล์ฟ 18 หลุม 3 สนาม มีการสร้างโรงแรมระดับหรูหรา มีการสร้างบ้านพักที่หรูหรา แต่ในนี้ไม่มีคาสิโนนะฮะ มีแค่นี้พอนะฮะ แล้วก็เป็นการสร้างอยู่ทางภาคเหนือของประเทศเวียดนามนะครับ โดยจะเป็นการร่วมลงทุนกับ ทุนท้องถิ่น ก็คือทุนในเวียดนามที่ชำนาญเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ กับบริษัทที่มีชื่อว่าคินบักซิตี้นะครับ ก็จะทำนะครับ แล้วก็บอกว่าสนามกอล์ฟ2สนามแรกจาก 3 สนามเนี่ยน่าจะเปิดบริการได้ในปี 2027 ซึ่งสื่อควอตส์เนี่ยที่เขารายงานข่าวนี้เนี่ยนะฮะเขาไม่ได้บอกนะฮะว่าการที่เวียดนามอนุมัติโครงการนี้ให้กับ Trump Organization ไปร่วมลงทุนพัฒนากับทุนท้องถิ่นของเวียดนามเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องการเจรจาภาษีหรือการค้าที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ แต่ก็ถือว่ามันก็เป็นเรื่องที่นะ <laughs> ทุกคนก็อาจจะพูดถึงได้ถูกไหมฮะ แต่ว่านั่นแหละครับก็ต้องมาดูกันต่อไปว่ามันจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องก็แล้วแต่ แต่ว่าในแง่ของการแบบเจรจาถือว่าเวียดนาม ไม่ได้เป็นสองรองใครเลยนะฮะแล้วรีบวิ่งขายควิดเข้าลุยเลยนะครับเพราะว่าจะได้แบบดูว่าตกลงแล้วเขาจะโดนภาษีเต็มๆ 46% หรือไม่อย่างไรนะครับ